สวัสดีครับผมก็ผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะได้ฟังเพลงใหม่ของลิซ่าไปแล้วนะครับ ชื่อ LALISA เนาะคือผมฟังแล้วผมชอบ ผมว่าทุกคนไทยเนี่ยชอบมาก ๆ แน่ ๆ ด้วย เอ็ม วี ด้วยภาษาการร้อง ซึ่งผมชอบท่อนแรปมากที่เป็นภาษาอังกฤษอ่าดังนั้นเดี๋ยวเราลองจะมานั่งแปลท่อนแรปที่เป็นภาษาอังกฤษของลิซ่าที่เขาร้องในเพลง LALISA กันดูนะฮะ ว่าจะเป็นไปได้ไหม เดี๋ยวรอดูนะฮะ โอเค ท่อนแรกนะครับที่ลิซ่าเขาร้องเนี่ยเขาร้องว่า baby get the megaphone megaphone put it on speaker put it on speaker ก็คือแบบที่รักเอาโทรโข่งมาสิ เอาโทรโข่งไป แล้วก็แบบเปิดลำโพงเลย เปิดออกลำโพง พูดออกลำโพงใหญ่ไปเลย อะไรประมาณนี้นะครับ ท่อนต่อไป I said I can't hear you so you need to speak up. I said I can't hear you so you need to speak up ก็คือเหมือนแบบฉันฉันไม่ได้ยินเสียงคุณเลย ฉันไม่ได้ยินคุณเลยอ่ะ ช่วยพูดหน่อยดิ ช่วยพูดออกมาดิ ช่วยพูดดัง ๆ กว่าเดิมดิ อะไรนี้ครับ ช่วยพูดให้ผมได้ยินหน่อย อะไรประมาณนี้นะครับ ช่วยพูดให้ฉันได้ยินหน่อย ได้ไหม Put that shit on stereo everyone else on really low ก็คือเหมือนแบบเปิดให้มันเป็นสเตอริโอไปเลย เสียงดังๆไปเลย เปิดแบบใส่เป็นสเตอริโอไปเลย แล้วก็แบบเหมือนแบบ everyone else on really low คือทุกคนอยู่ต่ำมากแบบเบาไม่ได้ยินอะไรเงี้ยครับ หรือว่าพวกเขาไม่รู้เรื่องกันหรอก แบบเปิดให้มันดังๆอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะ
Protect it like a barrier.
ก็คือปกป้องมันเหมือนเป็น barrier ป้องกันเป็น barrier นะครับผม Promise there's nothing scarier ก็คือประมาณว่าแบบเออปกป้องมันเหมือนกับ barrier แล้วก็ฉันสัญญาแล้วว่าเหมือนฉันสัญญาว่ามันไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าฉันแล้วแหละ ประมาณนี้นะครับ Than me if anybody coming gunning for my man gonna catch a case ก็คือเหมือนแบบว่าสมมุติว่าถ้ามีใครมาตามล่าคนของฉัน มาทำร้ายผู้ชายของฉันนะครับ ก็ฉันจะตามล่ามัน ฉันจะจับมันยัดคดี ฉันจะตามล่ามัน มันจะต้องโดนลงโทษอะไรแบบนี้นะครับ Gun up in my hand ก็คือปืนอยู่เนี่ย ปืนมันอยู่ในมือฉันแล้ว ฉันพร้อมแล้วนะครับ แล้วก็แบบ bam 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 ก็คือเปรียบเทียบแบบปั้งปั้งปั้งนั่นแหละ เป็นการยิงแบบปั้งปั้งปั้งแต่เขาอาจจะร้องเป็น bam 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 อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็เป็นภาษาการร้องเนาะ อ่าโอเคครับ ท่อนต่อไปก็เป็นเขาจะร้องว่า hit after hit though นะครับ ก็คือเหมือนซ้ำไปซ้ำมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า rocks in my wrist ก็คือหินเนี่ยมันอยู่ในข้อมือฉันนะครับ แล้วก็ so I call them I call them the Flintstones ก็คือหินที่ที่ข้อมือฉันเนี่ยฉันเรียกว่าหิน Flintstone อะไรแบบนี้นะครับ Ring the alarm tell it to the world kiss my name ก็คือแบบส่งเสียงแจ้งเตือนไปส่งเสียงเตือนไปนะครับ แล้วก็บอกให้โลกเนี่ยให้ทั้งโลกรู้เนี่ยแบบมาจุมพิตชื่อฉันมาจูบชื่อฉันเถอะอะไรประมาณนี้นะครับ ครับผมนั่นก็คือตัวอย่างของเออการแรปของในเพลงใหม่ของลิซ่าผมก็เอาเฉพาะท่อนแรปมาแปลให้ฟังเพราะว่าผมชอบท่อนแรปภาษาอังกฤษของลิซ่ามากเขาร้องได้ สำเนียงดีมากนะครับ แล้วก็beat อะไรทุกอย่างมันเข้ากันหมดเลยเลยชอบมากนะครับ ถ้าเกิดว่าผมออกเสียงผิดไปก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมเองก็ไม่ใช่เจ้าของภาษาเนาะแต่ชอบในภาษาอังกฤษนะครับ ก็เลยแบบเอออยากจะมาแปลให้ฟังนะครับ เผื่อว่าคนจะได้กดคลิปดูได้ นอกเหนือจากนั้นก็อาจจะมีในเพจที่ผมแปลเป็นเป็นโพสต์ไปแล้วนะครับ แต่อันนี้ก็เลยลองอยากเอามาพูดให้ฟังดูนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ขอบคุณมากที่รับชมคลิปนี้ครับ Thank you guys for watch this video. See you next time. Peace.